ET นะครับมีทางกสทช.แล้วก็มีหน่วยงาน โอเปอเรเตอร์ต่างๆเคเบิลทีวีต่างๆแล้วก็สายสื่อสารต่างๆเนี่ยวันนี้ได้มาร่วมกันบูรณาการนะครับที่จะจัดระเบียบสายไฟ สายสื่อสารต่างๆนะครับซึ่งในปี 2564 ปีที่แล้วเนี่ยเราได้สามารถจัดระเบียบในเส้นทางต่างๆกว่า 28 กิโลเมตรนะครับและปีนี้เนี่ยก็จะดำเนินการอีก 49 กิโลเมตรนี่คือเฉพาะเส้นทางที่ทางการไฟฟ้าเนี่ยไม่ได้เอาสายไฟลงดินนะครับแต่การที่นำสายไฟลงดินเนี่ย วันนี้เนี่ยได้ทำไปแล้วในมากกว่า6เส้นทางจาก 9 เส้นทางเพราะฉะนั้นเนี่ย พี่น้องประชาชนที่พัทยาอาจจะเห็นว่าทำไมเมืองพัทยาเนี่ยถึงได้มีการบางคนบอกว่ามีการขุดถนนทั้งปีเนี่ยอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งก็มาจากการทำในเรื่องของการแก้ปัญหาน้ำท่วมด้วยนะครับเรื่องของการนำสายไฟลงดินในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สำคัญต่างๆเช่น ในเส้นทางพัทยาเหนือพัทยากลางพัทยาใต้เส้นสายชายหาดเส้นสาย2หรือเส้นสุขุมวิทที่มีคาบเกี่ยวกัน แต่ตรงนี้เองผมเข้าใจว่าอีก3เส้นทางที่จะเสร็จก็คงจะเสร็จภายในปี 2566 นะครับดังนั้นเนี่ย เมื่อครบ9สายทางตรงนี้แล้วเนี่ยในปี 2566 เนี่ยเราก็จะไม่ได้เห็นการที่จะต้องมาเปิดหน้าถนนที่จะทำให้ เป็นปัญหาอุปสรรคต่อการสัญจรในส่วนของการนำสาย ไฟฟ้าสายเคเบิลลงดินแล้วแต่ในอนาคตถ้าสามารถมีการประสานงานให้มีการจัดงบประมาณเพิ่มเติมได้นะครับตรงนี้เนี่ยสายไฟที่เราได้จัดระเบียบไปเราก็จะนำลงดินไป ทั้งหมดในอนาคตต่อไปนะครับก็คิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทางเมืองพัทยาเองเนี่ยถือว่าเป็นเมืองต้นแบบในระดับ น่าจะเป็นระดับต้นๆของประเทศนะครับที่ได้มีการดำเนินการในเรื่องไฟฟ้าลงดินก็ตามหรือในเรื่องของการจัดสายสื่อสารให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเพื่อที่จะให้เป็น เมืองที่สามารถที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวให้ทุกคนรู้สึกว่าเป็นมีความเป็นระเบียบมีความปลอดภัยนะครับแล้วก็ไม่เป็นอย่างที่ ในอดีตที่มีดารามาแล้วมาถ่ายภาพแล้วเห็นว่ามันมีความดูไม่ ดูน่ากลัวนะครับวันนี้เมืองพัทยาก็เริ่มต้นแล้วและจริงๆก็เริ่มต้น มาได้ตั้งแต่ปี 63 แล้วนะครับก็ต้องขอบคุณทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคผู้บริหารทุกท่านนะครับเมืองพัทยาในฐานะเจ้าของพื้นที่ทาง ET นะครับทางกสทช.นะครับแล้วก็ ทางโอเปอเรเตอร์ต่างๆที่ให้ความร่วมมือที่จะช่วยกันจัดระเบียบให้เป็นเมืองน่าอยู่ของคนทั้งโลกนะครับขอบคุณครับ
ขออีกรูปหนึ่งนะครับขออีกรูปหนึ่ง ชูหมัดหน่อยได้ไหมครับ หนึ่งนะครับ
ยาวอะ มันต้องไปปลายครับ มันเหนียว ปลายขีดปลายนะ ที่ไม่ได้เป็นสายที่เราตัดเส้น ไม่นะแต่ว่าเป็นเส้นทางที่เราไม่ได้เอา ลง การ